สวัสดีครับทุกคนผมชื่อ NoPee แล้ววันนี้เราได้มาเล่นเกม Factorio กับ Number Nine Channel ครับ มันจะเป็นยังไงสนุกแค่ไหนก็ดูเลยครับ ว้าว
เราจะมาสร้างวิมานของเรานะครับ
ใช่วิมานก็คือ อะไรวะ Factory ที่แปลว่าโรงงาน เราก็จะ สร้างโดยการตีไม้แต่เราจะไม่ไปทางขวา เพราะว่าทุกคนก็เห็นใช่ไหมว่า ตรงนี้ทางขวาเนี่ยแมปมันยังมีสีแดงก็คือพวกเอเลี่ยนเราไม่ได้อยู่ในโลกนะครับทุกคน
ครับตรงนี้นะ ตรงนี้นะตรงนี้
นะตรงนั้นน่ะสีแดง
แล้วลองเดินไปดูไหมไม่เชื่อลองเดินไปดู
นะแล้วสักพักหนึ่งก็จะโดนแดกใช่ไหม
เฮ้ยมีเรามีปืน
มีปืนโอเคมีปืนไปบุกเลยแม่งกูอยู่ในป่าเนี่ยตอนนี้ เดี๋ยวโดนคนป่าเย็บ เอ้ยอยู่ในดาวไม่มีคนป่ามีแต่มนุษย์คือพวกเราที่เหลือก็เป็นพวกเอเลี่ยนโดนเอเลี่ยนเย็บ
เราอยู่กับสองคนโดยรู้สึกเขินจังเลย
โดนเย็ดกันใช่ไหมอัดถั่วดำพอแล้วมึงกูเห็นจุดแดงๆแล้ว
เฮ้ยเนี่ยเราเจอทรัพยากรเดี๋ยว
นั่นไงไอสัตว์สักพักหนึ่งก็มาไอ้เหี้ยเอ้ยว่ามึงปืนมึงไม่ไหวไงแค่นั้นน่ะกูไปอ่ะเอ้ยแม่งกูต้องซวยกับมึงวะเหี้ย
ช่วย เอาอย่างเงี้ยตายเลย
<laughs> มาอย่าแดกฉันเลยค่ะ แม่งตามกูใหญ่อะตายโอ้ยของตก
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งมา
ไหนมาก็เหรอ
เฮ้ยเฮ้ย NoPee ช่วยด้วย
มึงยิงมันสิแค่ตัวเดียวยังไงฮะ
ไอ้เหี้ยมัน ไม่มีปืน
เออว่ะ <laughs> ของกูตกที่ไหนวะกูไปตายที่ไหนวะเนี่ยตายตรงใกล้ๆน้ำ
ลงน้ำได้ไหม เฮ้ยมาช่วยกันก่อนดิ
เดี๋ยวกูเก็บของก่อนดิ ของอยู่ไหนวะ
วิ่งบนต้นไม้แม่งเลยโอ้ยไอ้เหี้ยตายตาย
อ้าวเฮ้ยของไม่มีเลยอ่ะบัดซบมาก
เอาชิบหายแล้ว
<laughs>
ซบ เฮ้ยช่วยด้วยหัวใจเต้นแรงเลยหัวใจเต้นแรงเลย
อยู่ไหนอะหาไม่เจออะ
โอ้
อ้าวโดนแดกอ้าวกูก็โดนแดกอีกอ้าว อ่ะเราก็จะมา ตัดต้นไม้กันเลยเบสิกเพราะว่าของเราไม่มีหาแล้ว แล้วเราก็จะไปหาที่ว่างๆเอาไว้เป็นฐานเรา หรือว่าเราจะตัดต้นไม้ให้หมด
ใช่
นะทำร้ายธรรมชาติ เนื่องจากเราไม่มี axe สำหรับ
ไม่ดีเลยตัดไม้ทำไม
ทุบต้นไม้นะไม่รู้เราเอาเฮียมาทุบตอนนี้ <laughs> iron axe มันต้องการ iron stick แล้วก็ iron plate ต้องไปขุดเหล็ก ตรงนี้เหล็กใช่ไหมขุดเหล็กกัน โอ้โห มึงเอ้ย
ทีนี้เรา จะแบ่งงานกันทำนะผม
มึงลองมาขุดเหล็กดูสิ
ต้นไม้ ไม่
มึงจะร้องไห้ ไอ้สัตว์รู้เลยมึงขุดไม้ มึงตัดไม้เพราะมันง่ายใช่ไหมให้กูขุดเหล็กเนี่ยเหี้ยอะไรกว่า มึงจะได้อันเนี่ยไม่น่าไปตายห่าเลยห่า
แล้วใครพาไปวะ
มึงนั่นแหละ เหี้ยกว่าจะได้กี่ละอันเนี่ย โอ้ยลำบาก
คนดูเขาอยากเห็นว่าเซิร์ฟลิงเป็นยังไง
แล้วเราก็ต้องมาลำบากตรงนี้ใช่ไหมเวรกรรม <laughs> ที่
อย่าลืมนะ ตอนนี้เราสร้าง stone fragment ได้นะครับ
เผามาแล้ว สร้างกันแล้วเว้ย เรามาวางตรงไหนดีวะเนี่ย
สร้างคนละอันมาสร้างตรงนี้ตรงนี้ตามมาตามเอ้ยวางเลยตรงนี้
วางแม่งเนี้ยกัน เอาเพิงมาใส่
เราไม่มีฐาน
เออว่ะ เอ้ย เรามีฐาน นี่ไง
มานี่ก่อนมาสร้างตรงนี้
อย่าแย่งของกู มึงจะเอาไปไหนไอ้เหี้ย ที่ขุดต้องการ โอ้ ต้องการเยอะเลย <laughs>
ต้องการแผ่นเหล็ก
ต้องการไอ้นั่นอีกนะ ไอ้เวียนอะไรน่ะ โอ้ยกูเอ้ย
เกวียน
<laughs> pickaxe จ๋าฉันคิดถึงเธอ
เฮ้ยเอาเฮียแล้วเหล็กไปไหนอ่ะไอ้สัตว์ได้ขโมยของ
ไม่รู้เหมือนกันหายไปไหนสงสัยเอเลี่ยนหยิบไปแล้ว
เล่นเฮียอะไรนะ
เออจริงมันขโมยได้ล่องหนรู้เปล่า
อ๋อ
ตัวใหม่เพิ่งอัปเดตมาตะกี้เองสดๆเลยอ่ะ
มีมิดด้วยเหรอ มึงต้องซื้อดัตแล้วแหละมันมีมิดมาอย่างเงี้ย
เออแม่งเอ๋ย
เสียดายเกมนี้ไม่ยิงกันเอง
มึงออกจากเกมนั้นได้ไหมไอ้สัตว์ <laughs> เรามีเตาแล้วแล้วเราก็ต้องเอา iron plate iron plate อีกหนึ่งแล้วก็ iron gear อีก3โอ้ย
ไปเช้าแล้ว
เฮ้ยแต่ iron stick ได้แล้วว่ะ เดี๋ยวพอได้ iron stick ปุ๊บเดี๋ยวจะขุดให้เองไอน่ะ iron นั้นน่ะ
เออมันต้องอย่างนี้ให้รู้ซะบ้างใครเป็นชั้นผู้นำเดี๋ยวเราจะมาคุมเครื่องจักรละจะให้ชั้นแรงงานเราทำแบบมึงก็คุมเครื่องจักร
ไหนวะ โอเค 3 iron plate ต้องการ3อันเอาไปเผาได้กี่อันแล้วอะ iron อะ
ได้ มันหายไปอะจริงๆอันนี้มันหายไป
เออหายไปได้ไงอ่ะงงมากเลยอ่ะปาฏิหาริย์อ่ะ
เอาหิน เฮ้ยเอาหินไม่เผาได้ด้วยดูดิ
เผาอะไรวะเผาหินแล้วน่ะ
ได้แล้วเอาหินไม่ เผา
the fuck
เออ
งง
เฮ้ยมันได้ไปนี่เว้ยอะไรวะ
เผาหินเป็นอะไร วะเป็น
stone block stone block
อิฐ brick อ่ะ มันเอาอะไรมาจิ้มวะ
แล้วพวกนั่นมันใช้นี่เราก็
มาจิ้มฟันหรือเปล่า
พวก สัตว์ประหลาดมันจะมาโจมตีเราไป
เออแต่หลามมันมาโจมตีเราปะ
เพิ่งถามเมื่อกี้เราก็ถาม
<laughs> คือถ้ามันมาโจมตีเราจะดูออกไว้ว่าจุดแดงๆข้างบนอ่ะมันเคลื่อนที่เร็วมาหาเรา
แล้วถ้ามาทางซ้ายอ่ะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน มันอาจจะมาแบบตอนมืดๆอ่ะแล้วมองไม่เห็นอ่ะคือแมปเรายังไม่ไปสำรวจหมดเลย แล้วความอะไรก็จะมาเยือนเรานะคะ
ได้ข่าวว่าเกมนี้แดกทรัพยากรเหี้ยๆเลยจริงไหมครับ NoPee
แล้วกว่าแม่งจะได้ iron ore นี่แบบ เจ้า ขุดไวๆสิคะ <laughs> รู้เปล่าเวลาเกมมัน delay อ่ะมันแบบว่าอาจจะมึงจะมาบล็อกกูทำพ่อมึงเหรอกูกำลังขุดเนี่ย
ไม่รู้
ไอ้เหี้ยเริ่มใหม่เลยดอกอ่ะมึงเอาดิ ทำให้กูดูดิ
หนึ่งขุดอยู่
ถุย ถุย
ไม่ดีละถุยอย่างเงี้ยไม่ดีไม่ดี
ทำไมอยากให้ตุ๋ยใช่ป่ะอ่ะถอนเกงออก เงียบไม่กล้า
มันก็ยังดี
<laughs> ได้ pickaxe แล้วโอเคไอ
เหี้ยเด็กชิบหายเลย
iron axe พูดผิดสร้างเรียบร้อยแล้วค่ะ
รีบไปขุดเลยนะอย่างนั้นเนี่ย
อ้าวหายไปไหนอ่ะอ้าวเอาได้แล้ว <laughs> งงมาอยู่ใน inventory นี้ <laughs> เย้คุณเหล็กกันดีกว่าโอ้โคตรไวเลยมีความสุขมากตอนนี้ เย้
รีบรีบเอามาเผา
นะแล้วพอเรามีพวกของอะไรเยอะแยะนะครับเราก็จะมาสร้างเป็นโรงงานของพวกเราแล้วก็จะสร้างเป็นพวก defense ป้องกันเอเลี่ยนแล้วพอเราเก่งสัสๆเราก็จะไปสู้เอเลี่ยนแล้วเราก็ต้องหาทางออกจากไอ้ดาวดวงเชี่ยนี่ให้ได้
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ไม่รู้จะออกได้เมื่อไหร่นะเราต้องช่วยจอห์นซีน่าออกจากดาวดวงนี้ครับ
แม่ง ไอ้ ฝาฟัน ใช่จอร์ติน่าอยู่ไหน
ใช่ใช่ใช่ก็คือว่าตอนนั้นแฮร์รี่เขาได้ตายไปครับหลังจากที่ตกจากไม้กวาดแล้วเขาก็เลยแบบวิญญาณเขาได้
ยังไม่จบอีกเหรอพอแล้วไม่ต้องโปรโมทแล้ว
มาคาอยู่ที่โลกนี้
ยังจะโปรโมท คลิปตัวเองอีก
<laughs> โปรโมทเฮียอะไรมันเรื่องจริงดูอย่างแฮร์รี่พอตเตอร์ and จอห์นซีนาภาค9อ่ะ
พัก
<laughs> ตันไหมล่ะมึงไม่เคยอ่านดิโธ่
ไม่อ่านอยู่แล้วดูอย่างเดียว
กูนี่ กูไปถึงไอ้นี่นะ อังกฤษอ่ะไปคุยกับJK Rowling อ่ะเขาแบบเขียน exclusive เรื่องภาค9ให้กูเลยแบบช่างเรื่องภาคแปลกช่างหัวแม่งดิประมาณเนี้ยเขาบอกกูงี้เลยจริงๆ
เฮ้ยเหนื่อยใจกับมันจริงๆ
เรื่องจริงโธ่ โอเคเรามี pickaxe นะเดี๋ยวมีเหล็กนะเนี่ยเอา pickaxe ไปดิ เนี่ยเอาไปสร้าง
มีเด็กปะแป๊บหนึ่ง
มันดิ
อุ้ยมีเสียงด้วย
เสียงเราวะเสียงเกาะ
เสียงเพลงนี่แบบสุดยอดเลยอะ ไหนอะอีกแอค มันส่งให้กันได้ไหม
มึงก็ดูในเครื่องนี่สิไอ้สัตว์มันกำลังเผาอยู่เนี่ยเก็บไปดิแล้วก็สร้าง pickaxe
ไหนอะ pickaxe ไม่เห็นมีเลย
ไอ้ควยถอกมึงก็เก็บไอ้
อ๋อนี่
plate ไปสิ
เราจะสร้างสัก3 อันนะครับ
เดี๋ยวกูไปเก็บ iron เพิ่มดีกว่า
โอเคแล้วเราจะช่วยกัน
ช่วยกันเย็บ
ทำมาหากินนะ
ใช่เราจะไปขายตัวให้กับเอเลี่ยน มากินฉันแล้วจุ๊บจุ๊บ เอเลี่ยนเนี่ยมันมีกระเจียวกี่อันวะ
ไอ้เหี้ยเริ่มแหลก อยู่แล้วไม่มี
ไม่มีได้ไงมันจะผสมพันธุ์กันได้ไง
มันใช้การแตกหน่อ ใช้การแตกหน่อ
ในการแตกหน่อแตกหน่อยังไงมันเป็นเพศสองเพศในตัวเดียวกันเหรอ
เออเป็นไส้เดือน
ในเดือนเป็นเพศกระเทยใช่ไหม
6 6 6 9เวลามันจะ
มึงแบบ จิ้มจิ้มตัวเองแล้วก็ฟังวักฟักไข่ประมาณนี้อ๋อ
เออนั่นแหละ
เราน่าจะทำได้เนาะ
อย่าเลย
<laughs> อย่าเลย
กูไม่เพิ่มเท่าไหร่ มืดแล้ว
สร้างที่ขุดดีกว่าว่ะสร้างที่ขุดมันต้องการ stone furnace มีแล้วแล้วเราต้องการ iron plate แล้วก็ iron gear อย่างอันนี้มึงอย่าเก็บนะ มึงห้ามเก็บนะ
อะไรอ่ะ
มึงห้ามเก็บนะกูเอามาเผามึงห้ามเก็บนะไอ้สัตว์
เดี๋ยวเราจะสร้างเป็น เขาเรียกว่าอะไรวะฟันเฟืองไม่ใช่ฟันเฟือง
ฟันเฟือง
สายพานนะสายพานไม่มีชื่อตั้งนาน
สายพานโอเค
เราจะตัดไม้กันนะครับเราจะเคลียร์พื้นที่กัน
สายพานเอาไปไหว้ครูใช่ป่ะ
น้ำมันพาน
iron plate ทำยังไงวะก็มีครบมานะ iron plate เนี่ยมันบอกว่าเอาไม่ได้วะ
ต้องเอาเหล็กไปเผา
iron gear อ๋อเราไม่มี iron gear ขอโทษ iron gear wheel ได้แล้ว3อัน แล้วที่ขุดต้องการ iron plate ตัดซบเอามา ได้แล้วเว้ยได้ที่ขุดแล้วจะเอาที่ขุดไปวางไว้ที่ไหนแล้วก็จะย้ายตรงนี้ด้วยเนี่ยฮะต้องการเอาฐานไปวางไว้ไหน
น่าจะเอาไว้ฝั่งนู้นรอเช้าก่อน
ฝั่งนู้นรอเช้าอ่ะกูหยิบไปก่อนแล้วกันขุดไม้รอจนกว่าแม่งเช้าเฮ้ยไปขุด iron เพิ่มดีกว่าวะ
ทำดี
ไอ้แต่จะพังแล้วอะ what the fuck เอา pickaxe สร้างได้อีกนี่หว่าโอเคเอาอีก
เอาบ้านแล้วให้ยืม
ไอ้ pickaxe มันสร้างเรื่อยๆว่ะมัน stack กันอะดูดิ
เพิ่งรู้เหรอ
เออ
ตาย
เกตโด
ตายห่าเนี่ย ผมบอกเลยนะว่าเกมนี้ผม
สงสัยว่า ฮะ
ตั้งใจซื้อมาให้ทุกคนดูนะครับฉะนั้นดูกันด้วยนะไม่งั้นจะงอน
<laughs> มีสั่งด้วยเหี้ยหัวควายมาก
แค่เดินเดินออกไปซื้อแดดก็ร้อนในวัน
<laughs> เออเนี่ย กูไม่ต้องออก
ตีบอลเลตซื้อได้ที่เซเว่นนะ
โปรโมทเซเว่นไอสัตว์เอาเข้าไป
โปรโมทเขาด้วย
เขากูว่าธุรกิจเขาดีแล้วมึงไม่ต้องโปรโมทหรอก
เผื่อเขาจะให้เปอร์เซ็นต์ไงเอาไป 10% เลยหนู อย่าลืมว่า
10% 10% รวยเลยมึง
ทุกคนอย่าลืมเข้ามาสนับสนุนช่อง Number Nine และก็NoPeeครับเป็นกำลังใจแล้วก็แรงใจให้ผมได้ ทำช่องนี้ต่อไป
<laughs>
ได้อัพโน้ตบุ๊กสักทีนะอัพคอมสักทีครับ
อัพโน้ตบุ๊ก
เดี๋ยวเราจะใช้เครื่องนั้นนะพอมันนี่ผมมาปุ๊บก็จะใส่อันนี้นะฉลาดไหมล่ะ
ชม ชมตัวเองมันด้วยไอ้สัตว์โอ้
นี่ครับผมจะสร้างอันนี้มันจะเป็นเหมือนกับมือจับนะมือจับอิเล็กทรอนิกส์
The fuck
พอ what the fuck ไม่ใช่พอไอ้นี่มัน พอเตาเผามันเผาเสร็จมันก็จะเอาทรัพยากรมาใส่ในกล่องนะฉลาดนั่นแหละ เอามาใส่ในนี้ด้วย
คือ ตรงนี้ไม่ดีมั้งหืม
ทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไรให้ขุดเลย <laughs> ว่างเปล่า
ใครเขาเลือกที่วะเนี่ย
<laughs> เออกระทืบแม่งเลยสัตว์มันต้องไปที่ส้มๆเนี่ยตามแมปข้างบนเนี่ยเห็นป่ะ
นี่ครับ
ไอ้ข้างล่างเนี่ยตรงนี้มี copper แล้วไอ้พวก
เฮ้ยทำไมมันไม่หยิบใส่กล่องวะ
iron มันอยู่ไหนวะ iron ต้องอยู่ในป่าแน่เลยใช่ป่ะเนี่ย
อ๋อนี่ครับเติมทรัพยากรดิ
เติมทรัพยากรหมด what the fuck จำกูมีไหมกูไม่มีแม่ ขุดเพิ่ม
ลืมไปขุดต้นไม้มันต้องเยอะอ่ะ เนี่ยครับเราจะให้ดู
โอ้บันไลไอสัตว์ให้กูไปขุดเพิ่มควยเถาะมาก
นี่ครับมันเป็นโหไหมอัตโนมืออัตโนมัติ
เครื่องมือไออันเนี้ย มันมี burner inserter แล้วก็มี inserter แบบธรรมดาด้วยแต่ inserter แบบธรรมดาเหมือนมันจะใช้ไฟฟ้าว่ะ ใช่ไหมวะ
ฉะนั้นเราก็ต้องไปสร้างใกล้ๆแม่น้ำนะ
เออ ไปแม่น้ำดีกว่าไปเก็บของจัด
ไอ้ โคดาคีได้ไหมเดี๋ยวเพิ่งจะสร้างเสร็จ
ไปแล้วกู <laughs> เก็บของ
ตายหาเหี้ยเอ้ย
<laughs> ไม่เก็บหมดก็บุญเลยสัตว์
ไม่มีอะไรให้ขุดเลยจริงๆแถวเนี้ย
เรามาขุดกันเองดีกว่าเนาะ
ขุดทอง
มาลุย
ดีไงเจอแล้วนี่ไงอ่ะ
เจอ copper ตรงนี้มี
copper เพียบเลย
stone ว่ะแล้วไอ iron เนี่ยมันอยู่ไหวะ มันอยู่ไห
อยู่ไห
เออมันอยู่ไห
อยู่ไหนวะเนี่ย
Where ขุด stone ดีกว่าขำๆ
นี่หิน
แปะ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  step เดียวกันเลยครับขุดเป็นจังหวะหา iron ดีกว่าสักพักหนึ่งก็มีตัวอะไรมาแดกของหาย
เออค่อยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา อย่าลงไป
เห็นสีแดงไหมเห็นสีแดงไหม
ก็ตายห่า ก็ตายห่าหรอก
เห็นสีแดงตรงแม่น้ำ ตรงนี้มีประมาณเนี่ยตรงนี้อะไรตรงนี้ก็หิน เหมือนต้องเข้าไปในป่าว่ะ
ไม่ได้เราต้องสร้างใกล้ๆน้ำนะไม่งั้น
ฮะเราไปสร้างในป่าดีกว่ามั้ง ตรงเนี้ยข้างบนนู่นเนี่ยตรงกลางเลยเนี่ยตรงแม่เห็นปะ
ไม่ได้ ตรงนั้นน่ะตรงที่มีน้ำอ่ะเห็นไหม
เออบึงใหญ่ๆน่ะตรงนั้นน่ะ
เออปรากฏมีสัตว์ประหลาดอีกไอ้สัตว์
ซวยทำสองของหายเริ่มใหม่ เออร้องไห้เออ
จะเดินไปไหนอ่ะตรงนี้พอ
ตรงนี้ไง จะเอาตรงใกล้ๆแม่น้ำไม่ใช่เหรอเฮ้ยมันใกล้เอเลี่ยนไปว่ะ
เออใกล้แม่น้ำตรงนี้ใกล้กว่าเนี่ย ลงมาเนี่ยลงมาตามลงตามมา
มันมีอีกใช่ไหมเนี่ยตรงสองอันเลยเออน้ำตรงนั้นก็ได้
เนี่ยตรงนี้ใกล้กว่า เนี่ยตรงนี้ เดี๋ยวถางก่อน
ถามต้นไม้
ถาง
อ๋อ ถามต้นไม้กูงงไอ้เหี้ยคุยกับต้นไม้
ต้นไม้ต้นไม้ตัดได้ไหมกูขอตัด
เออตรงนี้มันก็จะมีบอกเนี่ยตรงเนี้ยเห็นป่ะตรงนี้ถ้าวางเวลาเอาของมาวางทับมันจะบอกว่า เราสามารถขุดได้กี่ชิ้น
ไม่เห็น
1.9K ก็ 1,900 ชิ้นมาวาง
แล้วเคนี่คืออะไรครับย่อมาจากอะไร
เคคือโอเคบ๊ายบาย see you tomorrow
โอ้ยสาระไม่มีเค
<laughs> อ่ะแล้วพอเวลามันขุดเสร็จมันก็จะมามันก็จะทิ้งของมาเห็นป่ะเนี่ยออกมาทางรูมันเราถ้าเราเข้าไปใกล้กด F มันจะเก็บแต่ว่าเราขี้เกียจสัสๆนะครับเราเอากล่องมาวางไว้
ใช่
ใช่ ตอนนี้เรายังไม่มีเครื่องอะไรหยิบให้นะเพราะว่ามันต้องสร้างไอ้สะพานเนี้ยให้มันเลื่อนแล้วมาเก็บซึ่งเราก็ยังไม่มี แล้วตรง
มี นี่ไง
มีแล้วเหรอ
มีนี่ไง
ก็วางสิ ไม่ใช่สะพานอุ้ย อ่ะแล้วมันก็หยิบออกมาแล้วมันหยิบไม้ออกมาไอ้สัตว์บ้า
เฮ้ยแล้วมันหยิบอะไรออกมาหยิบมามันหยิบมา
<laughs> มันหยิบไม้ออกมามึงเห็นมั้ยเนี่ยหยิบทรัพยากร
หัน ด้านเนี่ย นี่ไงนี่ไง เออนี่ตรงนี้
ไหนไหน มันต้องมีสะพานต้องมีสะพานต้องสร้างสะพานก่อน
ไม่จำเป็นนี่ไง
ไอ้สัตว์จำเป็น
เนี่ยฉลาดปะล่ะ เห็นไหมก็หยิบใส่กล่องแล้วเนี่ย
เอาอย่างนั้นเลย
เออรออ่ะ
งั้นก็รอไปไม่ต้องมีสะพานก็ได้เดี๋ยวมันนาย
มันไม่มี
โอ้โห นะเขาคุย
ฉลาดปะล่ะ
กับต้นไม้รู้เรื่องครับต้นไม้เขาบอกมาเยดโด กูอยากถามต้นไม้มั่งจังเลยมีพลังวิเศษปะวะ ต้องใช้พลังวิเศษวะเนี่ย
ไม่ได้หรอก
ต้องมี logic สูงๆเนี่ยเลยตรรกะสูงๆแบบ เจ้า ส่วนมากพวกนี้จะดูหนังเอ็กทุกๆวันนะครับก็ นั่นแหละมีพลัง
เราต้องฝึก พลังธรรมชาติ
พลังสายลมใช่ไหม ลม สายลมพาว่าวไปสูงที่สุด เท่าที่จะสูงได้ เอ๊ะตรงนี้มันเคลียร์ไงวะไม้ที่โดนตัดเนี่ยหรือมันอยู่ตรงนี้ไปตลอด
ไม่ต้องไปสนใจมันไม่มีอะไร
บอกต้นไม้ไร้ค่าเหรอ
ไม่บอกว่าเขาสร้างประโยชน์ให้เราแล้วเราก็ ขอบใจ
เออ ขอบคุณกระดาษ A4
ขอบคุณกระดาษ A4 นะครับที่อาจารย์แจกให้
เผื่อใครไม่รู้ครับว่ากระดาษ A4 ทำมาจากต้นไม้
ขอบคุณกระดาษ A4 ครับที่อาจารย์แจกให้ผมมาแล้วผมรู้สึกว่ากระดาษมันต้องใช้คุ้มค่านะฉะนั้นเราจะไม่เขียนอะไรบนกระดาษแล้วก็ส่งกระดาษเปล่าตอนสอบ
นะครับผมก็เอามาวาดรูปกระดอครับแล้วก็ส่งอาจารย์
เราต้องเวลาอาจารย์ให้ข้อสอบมาเราต้องส่งกระดาษเปล่านะเพราะว่าเป็นการทำให้
<laughs>
รักษาธรรมชาตินะ
ไม่เขียนที่แอร์เลยส่งเปล่าๆ
โดยไม่เขียนอะไรในข้อสอบเลย
<laughs> มีที่เผาเอามันมาใส่ที่เผานี่มัน iron นี่หว่า เอานี้เอากล่องออกดีกว่าแล้วเอาไอ้นี่ใส่แทน เดี๋ยวทำลายกล่องทิ้งเองขอบคุณครับ วางได้ปะวะวางไม่ได้ว่ะ มันต้องวางตรงนี้อะเอามาใส่สิ เอามาหันไปทางนี้สิหยิบได้เอาหยิบไม่ได้ว่ะ ต้องสร้างสะพานไม่ใช่สะพานเอามาใส่ตรงนี้ตรงช่องมันจะได้ นี่ได้ เอาสะพานออกนั่นแหละแล้วมึงเอามันเลื่อนเข้าไปหามันจะลงมาไหมไอ้สัตว์ขอโท
แป๊บนึงดิเขาปรับก่อน นี่ก็ใจร้อนเหลือเกิน
<laughs> ดูก็ตาม
เดี๋ยวดิมันต้องปรับก่อน
อ่ะ แล้วเอานี่มาใส่อ่ะ กลับด้านสิอาชาติ กลับเรียบร้อยนั่นแหละแล้วก็ต้องเอาเชื้อเพลิงมาใส่อีก
ยังไม่ใส่ทรัพยากร
มันก็จะเผาเห็นป่ะ
อย่าบัง
factory อ่ะปรากฏว่าที่นี่ต้องการเชื้อเพลิงอ่ะใส่ไปอีก เรียบร้อยแล้วเอานี้มาใส่ตรงนั้นต้องมีกล่องว่ะเดี๋ยวใส่กล่องเอาใส่ไปแล้วโอเค
นี่ไง
แล้วนะครับก็คือ
อันนี้ต้อง
ไอ้นี่ขุดแล้วเลื่อนนี้มาใส่แล้วเอานี่ไปเผาพอมันเผาเสร็จก็เอาไปใส่ในกล่องเสร็จ
งงไหมครับงงไหม
ไม่งงครับมันต้องแบบเรื่องนี้แบบมันต้องมีสาระหน่อยต้อง ไงอ่ะอย่าปัญญาอ่อนมาก <laughs> ไม่งั้นมึงจะตายโอเคเราจะสร้างไงต่อดีวะเนี่ย
นานๆที NoPee จะมีสาระนะครับ
pickaxe มี2อันน่าจะพอแล้วมั้ง iron plate เดี๋ยวเก็บ iron plate แบบ13อัน เอาอีกแพ็ค pickaxe เอ้ย iron axe แม่งชอบบอก pickaxe แม่งดูเหมือน pickaxe ไอ้สัส เฮ้ยมี iron chest ด้วยว่ะ iron chest นี่มันเก็บได้เยอะกว่าเดิมโอเค
นี่นะครับเราจะสามารถปั่นไฟได้ถ้าเรามีเครื่องนี้นะเราจะตั้งไว้ก่อน
ใช่ มันต้องมีเครื่องใหญ่กว่านี้นี่ใช่ไหม
อันนี้ตั้งไว้ก่อนเผื่อขับได้แล้วค่อยขับ
ไอ้ปั๊ม เราต้องมี electric circuit แล้วเรายังไม่มีคำไหม copper เราต้องไปหา copper อยู่ตรงนั้นอยู่ข้างบนนู่นเลยข้างล่างก็มี แปลกว่ะทำไมเอเลี่ยนยังไม่มาแดกเราเลยวะ
อันนี้ต้องการหิน อย่าไปเรียกมันเดี๋ยวมันมาหรอก
<laughs> อยู่เรียกมัน
มันไม่รู้อยู่เลย
ต้องมี copper ถึงจะสร้างปืนได้ ถ้างั้นสร้างที่ขุดเพิ่มดีกว่าป่ะ สร้างที่ขุดเพิ่มมาแล้วสร้างที่ขุดเพิ่มตรงนี้ได้กี่อันเนี่ย 1.2K 2.3 เดี๋ยวนะเอามันวางไว้ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน ต้องการน้ำมันอีก มันเอาให้มันแล้วมันก็จะขุด
เรายังไม่เห็นถ่านเลยนะเพราะเราเจอแต่ต้นไม้นะ
ใช่ ตลกชิบหายถ่านอยู่ไหนวะ <laughs> ฮะ
เอาอีกแล้วเหมือน Creative Work อีกแล้วไอ้ที่หาถ่านไม่เจอ
<laughs> เดี๋ยวรอบๆนี้มันน่าจะมีอ่ะมันน่าแบบจะโชคดีอ่ะมันต้องมีแบบโชคมันต้องมีโชค เดินติดต้นไม้ ไอ้ดำๆข้างบนวะใกล้ๆไอ้สีแดงๆ <laughs> เดี๋ยวผมไม่ดูเองครับผมจะเสียสละเองแล้วก็จะพามันมาที่นี่เจอแล้วว่ะ
เราจะปล่อยให้NoPee เผชิญชะตา
เจอจริงว่ะเฮ้ย
งั้นเอามา
มีว่ะ พอมาใกล้ปุ๊บแม่งมีไอ้สีแดงแม่งกระพริบกระพริบอ่ะ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมมาติดอยู่ในดาวยังไงสงสัยยานจะพัง เอากระเจียวไปเสียบกับเครื่อง engine พังเลยเสียใจมาก มี 10 อันเองว่ะ10
เสียไต
อันอ่ะแม่งขุดได้แค่ 10อ่ะ
auto save นะครับ NoPee ตั้งให้ auto save ทุกๆ10 นาทีนะครับ
60 <laughs> 60 นาที
10 นาที10 นาที
กำลังขุดอยู่เนี่ย20 อันพอไหมวะ เดี๋ยวเราจะสร้างเครื่องขุดไว้ตรงนี้แล้วก็มีป้อมปืนเอาไว้ดีป่ะ
ดีตั้งป้อมปืนไว้ก่อนเลย
แต่เรายังไม่มีป้อมปืนนี่ป้อมปืนยังไม่มีเลยยังมีให้สร้างเราต้องมา research เนี่ยเห็นป่ะแม่งมีให้สร้างตั้งหลายอย่างพวกของเนี่ยเราจะ research ยังไงวะ อ๋อมันมีบอกนี่ไงมันมีเวลาบอกต้องว่ามันต้องเอาเท่าไหร่กี่วันวะเนี่ย10 วัน แล้วก็ต้องมีน้ำอะไรแดงๆเลือดเหรอ อย่ามีสีขาวนะ อย่านะมึง
ทำไม
เดี๋ยวคนดูจะคิดว่าเราต้องเอาน้ำเบ้ามาวิจัยถึงจะได้ดูพรินท์น้ำมันโอเคได้ละถ่าน20 อันกูว่าพอ
เราสามารถผลิตหินเองได้นะครับตอนนี้เราสร้างเครื่องเจาะหิน
อยู่ตรงไหนวะเนี่ยพวกเราแม่งไม่บอกนะว่าเราสร้างฐานไว้ตรงไหนบ้าง อยู่ตรงนั้นแถวๆนั้นใช่ไหมฐานเราอยู่นั้นใช่ไหม
ใช่ใช่
เยี่ยม <laughs> กูลืมอยู่แล้วอยู่ตรงไหน <laughs> เนี่ยดูออกเลย
โอ้
ต้นไหนตรงไหนต้นไม้ไม่มีนั่นแหละสัตว์ฐานเรา
แม่งผ่านกันเรียบเลย
เนี่ยต้องการ iron gear ตรงนี้น่าจะ iron น่าจะพอมั้งเนี่ยพอจริงด้วยวะ iron gear สร้างได้เลยเนี่ยชอบตรงนี้คือเกมนี้แบบเวลาเราต้องการของนะแต่ เราไม่ต้องแบบกลับไปสร้างทีละอันแล้วเอามาประกอบเลยกดทีเดียวแม่งสร้างให้เลย
ใช่ครับ ไม่เหมือนเกมที่คนชอบเล่นกันเป็นสี่เหลี่ยมๆไม่รู้เกมอะไร
เทพ ใช่ครับสี่เหลี่ยม